ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับพี่น้องม สี่สิบ ท่านใดนะครับ ที่จ่ายเงินสมทบในงวดกุมภาและมีนาคม จ่ายแบบเต็มจำนวนไปแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับ ประกันสังคมให้เปิดในการขอคืนเงินสมทบได้แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่จ่ายเต็มไปแล้ว แล้วอยากจะขอคืนเงินสมทบนะครับ แนะนำว่าต้องดูคลิปนี้ คุณจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกคุณจะต้องกรอกแบบฟอร์มสปสหนึ่งขีดยี่สิบสามทับสามนะครับ ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้นะครับ สตางค์จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่าง เข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วก็กรอกไปนะครับ จากนั้นให้คุณแนบสำเนาบัญชีธนาคารนะครับ หนึ่งธนาคาร แต่ว่าไม่ใช่ทุกธนาคารนะครับ ธนาคารไหนที่ทางประกันสังคมจะส่งเงินคืนบ้างนะครับ ก็มีธนาคารดังนี้ ธกส กรุงไทย ออมสิน หรือกรุงศรีอยุธยา เลือกมาหนึ่งบัญชีธนาคารนะครับ ไปถ่ายสำเนาแล้วแนบมาห้ามเป็นธนาคารนอกจากนี้นะครับ เพราะประกันสังคมจะไม่โอนเงินคืนให้นะ จากนั้นเมื่อคุณมีเอกสารครบแล้วนะครับ ทำอย่างไรต่อ สามารถส่งเอกสารนะครับ ไปที่สำนักงานประกันสังคมณจังหวัดหรือเขตที่คุณอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยจะส่งไปเนี่ยจะต้องส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นนะฮะ สามารถโทรสอบถามที่อยู่ของประกันสังคมที่ท่านอยู่ได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ติดต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ แต่ถ้าเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ติดต่อไม่ได้ เข้าไปที่ Google นะครับ search คำว่าสำนักงานประกันสังคมตามด้วยสาขาที่ท่านอยู่ และตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นเนี่ย Google มันจะโชว์เบอร์มาให้เลยว่าเป็นเบอร์อะไรก็สามารถโทรไปสอบถามได้ อันนี้เป็นเบอร์สำนักงานต้องติดต่อในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ ทีนี้การกรอกแบบฟอร์มไม่ยากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ คลิกลิงก์ที่สตังค์เนี่ยแปะไว้ให้ใต้ล่าง มันจะเข้าไปสู่หน้านี้เลย ให้คุณผู้ชมกรอกนะครับ อย่างแรกเนี่ย อย่างเช่นสำหรับเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ ด้านมุมขวามือเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เริ่มจากข้อหนึ่งเลย ข้าพเจ้าเลือกนายนางหรือนางสาว ใส่ชื่อและนามสกุลภาษาไทยกรุณาเขียนให้ถูกต้องนะครับ ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นกรณีคนต่างด้าวให้กรอกหมายเลขบัตรนะครับ ประกันสังคมแทนนะ จากนั้นกรอกที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ว่าคุณเนี่ยอยู่บ้านเลขที่อะไรจังหวัดไหนอำเภออะไร ใส่ไปให้ครบ แล้วก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ จากนั้นข้อสาม มีความประสงค์ขอรับเงินสมทบดังต่อไปนี้ คุณจ่ายไปงวดไหนบ้างนะครับ บางคนเนี่ยจ่ายล่วงหน้าไปแล้วแบบนี้ก็สามารถกรอกได้นะคะว่าเงินสมทบนะครับ เงินเพิ่มรวมแล้วเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็กรอกตามความเป็นจริงเนาะ ข้อที่สี่ จ่ายเกินเนื่องจากอะไร ก็เนื่องจากตรงที่ว่า รอประกันสังคมออกคำสั่งอย่างเป็นทางการก็เลยต้องจ่ายราคาเต็มไปก่อนก็สามารถใส่เหตุผลนี้ไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอย่างที่ห้าเอกสารที่ยื่นเพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบการพิจารณามีอะไรบ้างใบเสร็จรับเงินคุณมีไหมกี่ใบก็เขียนไปนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือว่าใครที่เป็นราชการหรือใครที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถใส่ไปได้นะครับตามที่คุณมีรวมถึงสำเนาบัตรประกันสังคมก็ใส่ไปได้หากคุณเป็นคนต่างด้าวในกรณีนี้นะและอื่นๆก็คืออย่างเช่นสำเนาบัญชีธนาคารเนี่ยก็สามารถใส่ไปได้เหมือนกันนะครับจากนั้นเมื่อคุณเช็คแล้วว่าทุกอย่างพร้อมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยให้ลงชื่อผู้ประกันตนนะครับแล้วก็ยื่นวันที่ยื่นเนี่ยวันที่เท่าไหร่ที่คุณกรอกแบบฟอร์มนี้ก็ใส่ไปนะครับอันนี้คือเรียบร้อยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่จะขอเงินคืนกรอกตามนี้นะครับส่วนหน้าที่สองเนี่ยจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยให้เจ้าหน้าที่เขาทำแทนนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าพี่น้องมสี่สิบเท่านั้นนะไม่ใช่มสามสามหรือสามเก้านะครับเฉพาะมสี่สิบใครที่จ่ายเงินสมทบนะครับจากเดิมเจ็ดสิบบาทเนี่ยจะเหลือสี่สิบสองนะครับในกรณีทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองจากเดิมหนึ่งร้อยจะเหลือหกสิบทางเลือกที่สามจากเดิมสามร้อยจะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่สตางค์แปะไว้ให้เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็ส่งไปที่ประกันสังคมแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีณบัญชีที่คนยื่นนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอเงินคืนของคนที่จ่ายเงินสมทบเกินไปก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวสตางค์จะนำสิ่งที่คนสงสัยเนี่ยไปหาคำตอบจากทางหน่วยงานภาครัฐแล้วมาบอกคุณผ่านช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมนะครับดูข่าวจริงเกี่ยวกับการเงินสวัสดิการต่างๆกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียสตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลหรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมโทรมานะครับ